จริงๆไม่มีเรื่องเล่าเลยนะ มีแต่เล่าเนี่ย สาโทคือความใหม่แล้วอ่ะเป็นความใหม่ที่เข้ามาในรอยทางของความเก่า มันมีอะไรใหม่กว่าไวน์ขาวไวน์แดงเบียร์ที่ถูกเคยกินมาแล้วอ่ะ เราไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันมันดีมากนะ แต่เราให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของมนุษย์มากกว่า แค่อาหารที่ดีสุราที่ชอบก็มีความสุขแล้ว อ้าวมันขยับไปหมดเลย เมาแล้วอ่ะ <laughs> จริงๆอาหารมันเป็นการประดิษฐ์อย่างหนึ่งที่ ที่มองด้วยตามองด้วยรูปอยู่แล้วอ่ะเราใช้รสชาติมากกว่า เราใช้รสชาติในการกำหนดอาหารมากกว่ารูปอาหารที่ออกมา เราไม่ได้หาทำอาหารคำเดียวให้มันอร่อยคำเดียว เราแค่อยากให้มันกินด้วยกันต่อเนื่องไปด้วยกันอย่าง อย่างยำอย่างน้ำพริก มันก็จะได้กินสอดคล้องกันกับในมื้อมื้อหนึ่งอ่ะไม่ใช่แค่มีหลายคำที่รสชาติคล้ายๆกันหมด มันก็เลยไม่มีความสนุก วัฒนธรรมการกินเหล้าก่อนดีกว่า คนกินเหล้าก็อยากกินอะไรที่มันแผลงๆอ่ะ กินดิบบ้าง กินอะไรบ้าง แต่พอมันมีความอภิรมย์สมใจอยู่ก็ประดิษฐ์ให้มันมีหลายรสชาติ เปรี้ยวทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งเค็มอยู่ในรสชาติเดียวกัน เพราะว่าขี้เมาอ่ะมันขี้เกียจ ขี้เกียจลุก มันก็เลยทำ <laughs> รสชาติเดียวให้ไปอยู่ในหนึ่งจาน บ้านเราเรียกวิธีการนี้เรียกว่าเสอะเนาะ คือใช้ใช้ของสดจากกุ้ง โรยเกลือน้ำมะนาว แล้วมีน้ำข่าเหือข่าไปตำให้ได้ความเปรี้ยวอีกอย่างหนึ่ง ขออนุญาตชิมนะครับ โอ้ โบบามาก <laughs> ทำยำเสร็จใหม่ๆเนี่ยเนี่ยเห็นปะ อืมฮอลลีวูดซีน
อืม รสจัดมาก เหมาะแก่การกินสาโท
เชฟปู มา
มันสามารถเข้ากับอาหารของเราของไทยอ่ะได้อยู่แล้ว คืออาหารของเราอ่ะรสจัด ซึ่งอย่างเช่นเผ็ดมันหวานเค็ม ตัวสาโทก็คือเป็นเบสจากข้าว มันกินมันก็หวานธรรมชาติอยู่แล้วจากตัวข้าวมันเอง มันก็เลยเหมือนช่วยเสริมรสแล้วก็ช่วยแบบตัดความเผ็ดความเลี่ยนอย่างเงี้ยไปด้วยอยู่แล้วในตัว
เบสจริงๆของของเหล้าคือน้ำคือถ้าน้ำดีอะน้ำแร่ที่เรามีอะมันดีมากมันไม่ใช่แค่เปิดน้ำก๊อกแล้วมาทำอะเมื่อก่อนเขาก็จะใช้น้ำฝนมาผ่าน้ำมาอะไรเนี่ยให้มันหอมแต่ตอนนี้มันพอน้ำไม่ดีอะ เหล้าก็ไม่ดีไปเพชรบุรีเขาเรียกว่าเขาใช้น้ำตรงนั้นมามาทำกระแช่แต่ตอนนี้ โรงแรมมาหมดแล้วอ่ะน้ำลงดินไปหมดน้ำเยี่ยวน้ำอะไรไม่รู้ตรงนั้นมันก็เลยหายไปอย่างเงี้ยซึ่งก็น่าเสียดายอะไรเงี้ย คือยังไม่กล้าเอาสาโทไปไปเทในกับข้าวเพราะว่าเพราะว่าเสียดาย
เสียดาย
<laughs> เพราะเขาตั้งใจทำอะไรเงี้ยข้าวแต่ละอย่างสามารถ
อันนี้ที่ เอช
ตั้งใจทำออกมาแบบนี้ได้ขนาดไหนเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกับประเทศเราที่เป็นแบบนี้ก่อน สาโทคือความใหม่แล้วอะผมรู้สึกความรู้สึกผมนะ เป็นรสนิยมใหม่ดีกว่าเป็นความใหม่ที่เข้ามาในรอยทางของความเก่าที่ ถูกมองว่าเป็น เหล้า เป็นสิ่งไม่ดีคือคนทำเหล้าสมัยก่อนไม่ได้เป็นปราชญ์อะเพราะว่าคนทำเหล้าใหม่คือขี้เมา ถือว่าไม่ดีขี้เมา ผิดกฎหมาย ผิดศีล <laughs> แต่ว่าพอพอในในบริบทใหม่ของสาโทที่เข้ามาตอนนี้มันคือความใหม่และก็น่าลิ้มลองเพราะมันเกิดจากความปราณีตและหาง่ายขึ้นในการดื่ม
ไม่จริงๆคือถ้าต้องการให้มันแพร่หลายแล้วก็เข้าถึงทุกคนมันก็ควรจะเป็นอะไรที่มันเป็นชีวิตประจำวันแต่ณตอนนี้มันยังอยู่ในระดับชีวิตประจำวันของชาวบ้านคนที่ผลิตกินเองแต่ว่าคนที่ออกไปวงนอกกว่านั้นก็ไม่ได้สามารถเข้าถึงได้ท้ายสุดคือถ้ามันไม่ได้ legalize มี tax อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เข้าถึงยากอยู่แล้วเพราะว่าไม่สามารถทำให้มันแพร่หลายได้
แต่ว่าที่นี่เราพยายาม ใช้ความสนใจของลูกค้าเรามีแบบนี้นะมันมีอะไรใหม่กว่าไวน์ขาวไวน์แดงเบียร์ที่ถูกเคยกินมาแล้วอ่ะ นี่คือความใหม่เลยนะ ในศตวรรษนี้ด้วยซ้ำความใหม่ของการดื่มในประเทศนี้ จะทำยังไงให้มัน มันดีขึ้น ไม่ใช่ก้าวก้าวหน้าสามก้าวหลังสองก็ยัง ก็ไปเล็กๆก็ก็อดทนกันไปดีกว่าเก้าหนึ่งเก้าทีละช้าก็ได้เราไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันมันดีมากนะแต่เราให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของมนุษย์มากกว่าไม่ใช่ passion นะมันตัณหา